นะครับเป็นไม้คูณนะครับเป็นไม้คูณไตพายนะดำตัดนะครับดำตัดนะครับในรุ่นนี้มงคลหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับนี่เป็น มีดหมอที่มวลสารเดียวกันนะครับเห็นไหมครับสวยเลยนะนะครับเดี๋ยวผม เก็บตังค์ก่อนครับเดี๋ยวจะมาซื้อได้เลยยินดีเลยครับยังไงก็นะครับเลือกที่ชอบนะครับช่องผมเนี่ยการันตีเรื่องแท้นะครับการันตีเรื่องแท้มากๆนะครับเพราะว่าผมจรรยาบรรณผมเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับนะฮะนี่ไม่มีเอาเปรียบลูกค้า คนที่เขาอยากเช่าหาเนี่ยครับเบื้องต้นเลยเขามีความศรัทธานะครับเขาไม่สนใจเรื่องราคานะครับสนใจแค่ว่า ขอให้มันแท้แล้วกัน นะฮะส่วนเรื่องราคาเนี่ยนะครับให้มันสมเหตุสมผลไม่แพงจนเกินไปนี่ก็โอเคนะครับส่วนมากนะครับพี่ๆทุกท่านเนี่ยนะครับเมตตาผมตรงนั้นแหละนะครับอ่ะอย่างเล่มนี้ หนึ่งพันแปดร้อย นะไซส์สาลิกา นะครับพี่ๆครับ หนึ่งพันแปดร้อย เป็นไม้คูณ